การจะมาบวชเป็นสมณะก็ต้องมาเป็นคนวัดนี่แหละ นะให้ดูตัวก่อน แล้วจึงจะสามารถสมัครเป็นป่าได้ การสมัครเป็นเป็นป่านั้น จะต้องได้รับการรับรองจากสมณะ สี่ สี่หรือห้า ห้ารูปนะ มีห้ารูปต้องมีเซ็นรับรองจากสมณะที่ ที่อยู่ดูแลเนี่ยอย่าง ก็ห้ารูปนั่นแหละนะตามกฎระเบียบ ของชาวอโศกที่จะบวชเป็นสมณะเนี่ยต้องมีเซ็นรับรองก่อนถ้าไม่มีใคร ไม่มีสมณะเซ็นรับรองครบห้ารูปก็ยังไม่สามารถมาบวชเป็นสมณะได้ พอได้เป็นป่าแล้วนี่ ก็จะต้อง เอ่ออยู่เป็นป่าไปอย่างน้อยสี่เดือน จึงจะมีสิทธิ์ขอเลื่อนฐานะได้ และเมื่อรับการเลื่อนฐานะเนี่ยก็จะมาเป็น นาคอยู่อีกสี่เดือน จึงจะมีสิทธิ์ขอเลื่อนฐานะได้ ถ้าได้เลื่อนฐานะก็จะต้องอยู่เป็นสามเณรอีกอย่างน้อยสี่เดือน จึงจะสามารถ ขอเลื่อนฐานะได้ งั้นในขั้นตอนเหล่านี้ในแต่ละขั้นตอนเนี่ย ถ้าหากว่าหมู่ยังมีเสียงคัดค้าน แม้เพียงเสียงเดียว ก็ไม่ให้เลื่อนฐานะขึ้น ก็ต้อง ตั้งเงื่อนไขในการประพฤติปฏิบัติ หรือให้ไปฝึกฝนต่อไป ไม่ว่าอยู่ในฐานะไหนก็ตามแต่ การตั้งว่าอย่างน้อยสี่เดือนเนี่ยเป็นเพียงคร่าวๆนะในฐานะปะจะขึ้นมาเป็นนาคถ้ายังไม่สมควร เอ่อทางทางหมู่ก็จะหมู่สงฆ์เนี่ยแหละก็จะกำหนด ให้อยู่อีกกี่เดือน แล้วจะอยู่แล้วต้องปฏิบัติอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ เหมือนกันเป็นนาคเป็นเณรก็ในยะเดียวกันแต่ละขั้นตอนต้องมีการพิจารณา ถ้าผ่านไปโดยไม่มีเงื่อนไขไม่มีปัญหาหรือบางคนก็ต้องผ่านได้แต่ก็ต้องมีเงื่อนไขอันนี้ก็มีเหมือนกัน ดังนั้น ในในการจะ เลื่อนฐานะก็มีขั้นตอนต่างๆดังที่กล่าวมานี่แหละ นะส่วนคนจะมาบวชจริงๆต้องมาอยู่เป็นคนวัดไปก่อนตั้งแต่อาคันตุกะจรอาคันตุกะประจำ นะแล้วก็มาเป็นอารามิก นะเป็นปีนะ ให้อยู่ให้เห็นนิสัยใจคอก่อน ว่า ตั้งใจมาบวชจริงหรือเปล่า แล้วการบวชนั้นก็ต้องสมัครใจที่จะบวชตลอดชีวิต จะบอกว่าบวช เจ็ดวันบวชสามเดือนบวชสองปีสามปี อะไรประมาณนั้นนะไม่ได้ ต้องต้องปฏิบัติจนแน่ใจตั้งใจว่า จะมาบวชตนตลอดชีวิตเลย เพราะว่าในการมาเป็นสมณะนั้นเนี่ยที่จะต้องให้ญาติโยมเขากราบไหว้เนี่ย ถ้าเราไม่ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ย นะไม่เป็นที่ตั้ง แห่งความดีแห่งคุณธรรมตามธรรมวินัยที่พระเจ้าท่านสอนเนี่ย มันก็จะเป็น เป็นนรกเป็นบาปแก่บุคคลนั้น อุปัชฌาย์มีหน้าที่พาเข้าหมู่ แต่ผู้ที่บวชให้จริงๆเนี่ยก็คือหมู่สงฆ์หมู่สมณะนี่แหละ นะ แล้วการบวชนี่จะเป็นลักษณะที่เรียกว่า เราจะบวชโดยปรมัตถ์ก่อน พิธีบวชในวันเสาร์ที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ สองห้าหกสามนั้นน่ะก็เป็นพิธีบวชโดยสมมุติ ที่จริงก็ผ่านมติของสงฆ์มาแล้วเป็นการบวชโดยปรมัตถ์ ซึ่งเป็นเฉพาะสมณะประชุมกันทำสังฆกรรม พิจารณาผู้ขอบวชถ้ามีเสียงคัดค้านหนึ่งเสียงก็ไม่สามารถบวชได้ ทีนี้ก็ถือว่าผ่านมติไปแล้ว ที่จริงผ่านมติอันนั้นเนี่ยจะนุ่งห่มจีวร เป็นสมณะเลยก็สมบูรณ์แล้วล่ะ แต่นี้เราก็เอื้อญาติโยมเอื้อญาติพี่น้องมาร่วมอนุโมทนา ก็เลยมีการกำหนดพิธีบวชโดยสมมุติ ที่จะให้ญาติโยมได้ไปร่วมอนุโมทนา นะ ก็จะทำพิธีที่ที่โบสถ์เหมือนกัน ก็จะมีเพื่อเพื่ออะไรเพื่อให้ สามเณรเนี่ยได้กล่าวลา ในวาระที่จะเลื่อนฐานะ ขึ้นเป็นสมณะ อย่าว่าเป็นการกล่าวลาครั้งสุดท้ายในรูปแบบของสามเณร <laughs> แล้วก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นเพศของ เอ่อ บรรพชิตละเพศสมณเพศละ ตรงจุดนี้ นะเป็นลูกพระพุทธเจ้าโดยสมบูรณ์แหละสมณะเราเนี่ยมีศีลสี่สิบสามข้อ เดี๋ยวนี้เข้าใจผิดกันเยอะไปเข้าใจว่าสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อจริงๆสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อนั้นเป็นพระวินัย ถ้าทำผิดแล้วมีบทลงโทษอย่างน้อยต้องปลงอาบัติ คือประจานตัวเองต่อหมู่ นะหมู่สงฆ์หรือหมู่สมณะนี่แหละ ส่วน ในเรื่องของศีลเนี่ยถ้ามีจุลศีลมัชฌิมาศีลแล้วก็มหาศีล ในจุลศีลก็จะมียี่สิบหกข้อ นะ มัชฌิมาศีลก็มีสิบข้อ มหาศีล ก็มีเจ็ดข้อก็รวมสี่สิบสามข้อ ตรงจุดนี้ นั่นก็ ก็เป็นสิ่งที่จะต้องประพฤติปฏิบัติ ส่วนหน้าที่กับอุปัชฌาย์นั้นก็มีหน้าที่ที่จะ บอก ลูกศิษย์ผู้ที่หรือสัทธิวิหาริกที่บวชแล้วเนี่ย นะให้ให้รู้อาบัติหนักอาบัติเบาให้รู้ธรรมวินัย นะรู้อนันต์อนันต์รู้อันตรายินิกธรรม เอ่อที่จะเป็น อะไรอ่ะทำให้ตัวเองเนี่ยขาดจากความเป็นภิกษุได้ถ้าไปทำอาบัติหนัก ตรงจุดนี้แล้วก็พูดถึงนิสัยสี่ ข้อปฏิบัติที่มักน้อยสันโดษ นะไม่เป็นภาระแก่ผู้อื่นเป็นผู้รู้ที่จะพึ่งตัวเองได้อย่างเรียบง่าย ก็ถ้าถ้าบวชแล้วอุปัชฌาย์ก็มีหน้าที่ที่จะอบรม นะให้ความรู้ความเข้าใจในธรรมะ ให้รู้ธรรมรู้วินัยต่างๆ ตรงจุดนี้ ดังนั้นเรื่องของการ ศึกษาพระธรรมวินัยเนี่ย ผู้ที่มาบวชแล้วก็ต้องตั้งใจในการศึกษาทั้งในแง่ของพระธรรมพระวินัยเช่นว่าพระวินัยเนี่ยก็ต้องมีธรรมด้วย ธรรมก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองจะเรียกว่าโอวาทปาติโมกข์ก็ได้ต่างๆนะซึ่ง ก็ต้องศึกษาด้วยการประพฤติปฏิบัติ นะด้วยการฟังธรรม หรือด้วยการค้นคว้าศึกษาด้วยตัวเอง แล้วก็ต้องอยู่กับอุปัชฌาย์ ให้อุปัชฌาย์ดูแล อุปัชฌาย์ก็จะมีหน้าที่ที่จะ คอยแนะนำตักเตือนคอยบอก นะเพื่อจะได้ ปรับปรุงแก้ไขอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นหน้าที่ของอุปัชฌาย์กับลูกศิษย์ การเป็นนักบวชที่สมาธิก็คือ ถ้าเป็นสมณะนี่ก็ต้องปฏิบัติตามพระธรรมวินัย แล้วศึกษารายละเอียด ให้เข้าถึงไตรสิกขาเรียกว่า ศีลสิกขาจิตสิกขา ปัญญาสิกขา หรือจะเรียกอย่างหนึ่งว่าศีลสมาธิปัญญาก็ได้ นะให้เข้าใจให้ถ่องแท้เพราะว่าเป็นตัวที่จะทำให้เราเข้าถึงการ การหลุดพ้น ก็มีหมวดธรรมอยู่ หลายหมวดอยู่หรืออย่างหมวดที่ เบื้องต้นที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าปฏิบัติไม่ผิดก็คืออปนกธรรม อปนกธรรมสามคือหนึ่งสำรวมอินทรีย์สองโภชเนมัตตัญญุตาสามชาคริยานุโยคะ นะ ก็สำรวมอินทรีย์ก็คงพอเข้าใจแล้วนะสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายแม้แต่สำรวมใจเป็นที่สุด มีโภชเนมัตตัญญุตาก็หมายว่ารู้จักการประมาณในการบริโภคนอกบริโภคในอย่างเป็นสมณะนี่ก็ฉันมื้อเดียว นะ ก็ยกเว้น อาพาธ อะไรเพื่อมองเนี้ยนะแต่โดยปกติแล้วก็โดยหลักก็คือ ฉันหน้าที่นั่งแห่งเดียวหรือฉันมื้อเดียวนี่แหละอันนี้เป็นศีลของสมณะประการหนึ่ง แล้วก็มีชาคริยานุโยคะหมายถึงว่า ไม่ว่าจะอะไรอยู่ในบทไหนก็ตามแต่เนี่ยเราต้องรู้ในเป้าหมายของชีวิตพรหมจรรย์ นะไม่ว่าจะก้าวเดินจะมองจะทำอะไรก็ตามแต่เนี่ยก็มุ่งไปสู่ความ พ้นทุกข์หรือทำพรหมจรรย์นี้ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป
เส้นทางสายนี้ มุ่งนำชี้สู่นิพพาน พ่อช่วยประสานวิญญาณของลูกทุกคน แม้ว่าแสนจะเหนื่อยจากเมื่อยล้าไม่พ้น พวกเราจะทน จะเดินก้าวตามพ่อไป เปรียบคุณพ่อนั้น ยิ่งกว่ามหานาที ดังดวงสุรี ที่มีแสงธรรมอำไพ หากในอกพ่อท่าน จิตลูกนั้นคงมาลายจมใน อบายอยู่ในนรกใช้กรรม กราบพ่อแทบเท้า ที่ท่านช่วยเราทุกคน ลูกจะอดทน ฝึกฝนเมื่อพ่อชี้นำให้สมกับที่พ่อเหนื่อยสมกับที่พ่อให้ทำ ละทางสร้างกรรม สู่ธรรมด้วยใจสู้ทน กราบสุดบูชา ศรัทธาลึกถึงวิญญาณ อาราธนาพ่อท่าน อยู่เพื่อลูกๆทุกคน ลูกจะสามัคคี และพร้อมยอมพลีชีพตน จนเกิดมรรคผล ทำตนให้ถึงนิพพาน กราบพ่อแทบเท้าที่ท่านช่วยเราทุกคน ลูกจะอดทน ฝึกฝนเมื่อพ่อชี้นำให้สมกับที่พ่อเหนื่อยสมกับที่พ่อให้ทำ ละทางสร้างกรรม สู่ธรรมด้วยใจสู้ทน กราบสุดบูชา ศรัทธาลึกถึงวิญญาณ อาราธนาพ่อท่าน อยู่เพื่อลูกๆทุกคน ลูกจะสามัคคี และพร้อมยอมพลีชีพตน จนเกิดมรรคผล ทำตนให้ถึงนิพพาน